ปั๊มอย่างเดียว ดูด ดัน ดูด ผลัก ตุบ ตับ ตุบ ตับ ฟังให้ดีเสียงเนี่ยให้มันสอดคล้องกับหัวใจนะครับไอ้ตุบตับตุบตับเนี่ย แล้วจะรู้ว่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ประกอบกับ สูดหายใจเข้าไปลึกๆแล้วก็หยุด หรือกลั้นนานๆรอการเบิร์น รอการเผาไหม้รอการสันดาป รอกระบวนการเมตาบอลิซึมมันจะทำงาน จะเกิดความร้อนขึ้นมาภายใน และเจ้าความร้อนนี้ก็ส่งไปยังเลือดงั้นเลือดทุกคนจึงมีคำว่าความร้อนนั่นเองครับวัดอุณหภูมิ 37.5 องศาเซลเซียส นั่นแหละคือความร้อนตรงนี้แหละที่มันต้องเป็นมาเป็นไปแต่เริ่มปฏิสนธิอยู่ในพระราชครรภ์ของพระราชมารดาทุกคนทุกท่านจนกระทั่งถึงวันหยุดหายใจครับท่าน งั้น จะบอกว่า ASMR นั้นมีประโยชน์ใช่ไหมมีแน่นอนครับท่าน แต่ศักยภาพของบุคลากรที่ทำตรงนั้นจะแตกต่างกัน มันเป็นความเฉพาะตัวของลุง งั้นก็ต้องติดตามว่าลุงพูดอะไรบ้างในรายการ TikTok ก็ดีหรือว่าในสื่ออย่างอื่นก็ตามที่เคยติดตามกันมาเกินกว่า 20 ปีกันแล้วกัน ทั้งทางด้านวิทยุทั้งด้านโทรทัศน์ทั่วๆไปอะไรต่างๆนะ ลุงเผยแพร่เผื่อแผ่แบ่งปันตรงนี้ เป็นเวลาเกินกว่า 20 ปีลุงรู้เรื่องนี้มาตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปี 37 แล้วก็ช่วยผู้คนผ่านวิทยุไปเรื่อยบัดนี้มันมาถึงยุคของ TikTok มันก็เลยง่ายก็เลยไวอะหนึ่งทาง TikTok ก็สนับสนุนงานทางด้านนี้ด้วย มันก็เป็นการสองแรงช่วยให้กับท่านอยู่หน้าจอที่เคารพเท่าตักเท่าไหร่ไม่ทราบ ได้รับประโยชน์จากเสียงของลุงเคาะแต่ละเป้งแต่ละเป้งนี่แหละครับ เสียงไม่เคยทำลายใคร ไม่เหมือนภาษา ภาษาพูดเนี่ยทำลายผู้คนหลายๆร้อยแปดกันเพราะฉะนั้นฟังให้ดีฟังให้เนียนครับเรื่องของเสียงนั้นมันจะให้ในทางลึกมากๆเลยมันจะคลีนเคลียร์ หัวสมองที่มันบันทึกไว้เยอะมากตั้งแต่เริ่มเกิดถึงนาทีนี้จนต้องกลายเป็นปวดหัวปวดเหตุ ใครปวดหัวใครปวดตัว นะใครร่างกายไม่เป็นปกติมันก็จะกลับกลายเป็นปกติ หรือ ร่างกายใครที่ปกติอยู่แล้วได้ยินเสียงลุงปุ๊บมันจะกลายเป็นไม่ปกติ อย่าตกใจตรงนั้น เพราะว่าลุงกำลังพูดถึงพลังงานบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์อยู่ สำหรับฝั่งลุงหงอก มีพลังงานที่บริสุทธิ์อยู่ 100% เกินต่างหาก ส่วนทางท่านมีพลังงานบริสุทธิ์ กี่เปอร์เซ็นต์ไม่ทราบไม่น้อยกว่า 1% แน่นอน ส่วนไม่บริสุทธิ์มี 99 95 80 50 อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ในตัวของท่านมันมีเยอะเหลือเกินมันก็เลยอืดอาด นะ เวลาตื่นนอนก็ไม่อยากจะลุกจากที่นอน ดื่มกินอะไรต่างๆไปมันก็ไม่เบิร์นมันก็ไม่เผาไหม้ การเจริญเติบโตแบบมันก็เลยผิดสัดส่วน น้ำหนักเกินพิกัดบ้างก็มี เห็นไหมฮะเยอะด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องต่อไปนี้ พลังงานเนี่ยฮะจะมาช่วยคลีนเคลียร์สิ่งที่ลุงเราพูดถึงนี้ให้กับทุกคน ความจริง แต่ละคนก็สามารถที่จะช่วยตัวเองได้ นะแต่เอาเถอะมันก็มีจำนวนน้อย มิฉะนั้นมันก็ไม่เกิดลุงหงอกขึ้นมาเผื่อแผ่แบ่งปันผ่านสื่อตรงนี้ให้กรุณาพิจารณาตามทั้งหมดฟังแล้วเอาสองหารเสมอ ถ้ามันมีจุดลงตัวก็ไปกันต่อ เอาสองหารเสมอ นะครับแปลว่ามันก็ต้อง เชื่อมโยงกันระหว่างผู้ให้กับผู้รับใช่ไหมครับผู้รับต้องมีคุณภาพด้วยเหมือนกันนะครับทางฝั่งลุงเนี่ยมีประสิทธิภาพและก่อให้เกิดประสิทธิผลจนเป็นที่ประจักษ์ในเวลาน้อยที่สุดประหยัดคุ้มค่าและก็ปลอดภัยแน่นอนเพราะไม่กินไม่ทาไม่ฉีดไม่มีเอฟเฟกต์ ไม่มีเอฟเฟกต์ในทางลบแน่นอนโอเคไหมครับขอได้โปรด ตามให้เนียนที่สุดเท่าที่เนียนได้ในการฟังนะต้องใช้ทักษะในการฟังพอประมาณนะครับเวลานี้เป็นเวลาที่หลับนอนกันนะครับ นะประมาณสัก 70-80% คนบ้านเมืองเราเนี่ยจะเริ่มหลับแล้ว นะเวลาขนาดนี้ มีประมาณ 20% ก็ยังทำงานอยู่ 80% เตรียมตัวหลับ แต่ที่หลับไม่ได้หลับไม่ลงมันหลับยากใช่ไหมประมาณ 20% ของ 80 ที่ว่าเมื่อกี้นี้ ไม่งงนะ ท่านเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าครับผม ถ้าหนึ่งในนั้นฟังไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่ต้องมีข้อแม้เพราะการฟังไม่ต้องมีอะไรข้อแม้ นะฟังให้มันเนียนเข้าไว้เข้าไว้นะครับแล้วจะรู้เองว่าเฮ้ย มันให้ความรู้สึกมันโอนะ ก็ดูจากพิมพ์คอมเมนต์สิครับแต่ละท่านแต่ละคนคอมเมนต์มาในงานของลุงเนี่ยติ๊กกิ๊กก๊อกหนึ่งกิ๊กก๊อกสองกิ๊กก๊อกสองเนี่ยครับ ก็จะรู้ว่ามันจะแตกต่างกันเยอะ โอเคนะแจ้งเพื่อโปรดทราบเพื่อพิจารณาร่วมกันนะครับไปต่อครับเรื่องของเสียงนั้นสำคัญชะไหนนะครับ